<coughs> กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ZainX นะครับก็สำหรับวันนี้กลับมากับ challenge คุกกี้หรือว่า Breakout สุ่มกันอีกแล้วนะครับก็ผมกด buff legend มาแล้วนะครับทุกคนนี่ ไปนะครับ มาดูกันว่าวันนี้จะดีไหมเอ่ยอุ๊ยฉลามเชอร์เบต เอาดิ เมื่อกี้ได้อะไรมองไม่ทันเหมือนกันนะครับฉันหรอ โอเคเอาอันกลาง หุ้ยเชี่ย เฮ้ยใครไม่เอาวะเฮ้ยเอามาดิ แฮ่แฮ่แฮ่ทุกอย่างยังไม่เริ่มขึ้นนะเว้ยมาดิ เฮ้อเฮ้อวันนี้ไม่ที่หนึ่งให้รู้ไปนะครับ โอ้โหวันนี้ buff legend 2 buff อีกแล้วนะครับ ไม่คิดว่าจะได้ลงนะมาดิวันนี้ไม่ที่หนึ่งไม่รู้แล้ว วิ่งนานมากจากนี้วิ่งนานวิ่งงานโอ้ โอ้คำหยาบเกือบหลุดไป2รอบนะครับโอ้ขอโทษทีนะครับโอ้โหแล้วยังมีชุบอีกผมลืมเลยอ่ะ ไอโอ้คือจะหลุดรอบ3โอ้ ชุบโอ้โหยังมีชุบอีกนี่ผมวิ่งมาแบบนานโคตรๆเลยนะแบบโอ้โหเมื่อยแล้วเนี่ย ฮะโอเคเตรียมตัวตายนะครับ โอ้ยชุบ ไอ้เหี้ยชุบจากอ้อถั่วโอเคตกใจหมดโอ้โหวิ่งโคตรนานผัดนี้ เสกการ์ดทองไปนะครับสวยๆยื้อท้ายปุ้มอุ้ยยังเดินต่อได้นะ ไปอีกไปอีกไปอีกโอ้ยโอ้ยพลาดยังไม่ทันยื้อเลย โอ้โหคะแนนก็ตามสภาพตัวเก่า ขอเด็ดๆดิขอแบบตึงๆอุ้ยมียักษ์ไม่เอาดีกว่า อุ้ยเฮ้ยเอ็กน็อกเหรอ buff หมีนี้ต้องเอาปะ เอามาแบบ combo กับโล่แล้วไงโล่มาเรามันเสกหมีด้วยนี่หว่า นี่ตึงๆนะครับปึ๊บปึ๊บนี่ ชุบชับชิปโชบปูมชุบชับชิปโชบปูมชุบชับอุ้ยกูชอบจริงๆตัวนี้ ไม่รู้ทำไมนะแบบรู้สึกว่ามันแบบมันดีตัวนี้แบบกดตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ขออนุญาตข้ามนะเด้อไม่มีอะไรเลย มาผัด3ผัดอุ้ย อุ้ย 12% เอ้ย 12% นี่เปลี่ยนเกมนะเว้ยเอ้ยเอาดิเอ้ยเอา เอ๊ะเอาดีไหมวะ12% นี่เปลี่ยนเกมได้เลยนะต้องเอาต้องเอาต้องเอา นี่ครับทนายสุดหล่อ skin ก็อย่างเท่นี่ skin ชายหาดซะด้วยนี่เผลอไปสุ่มได้มาตอนไหนไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผัดที่4อ่ะผัดที่4แล้วสวยๆแล้วคือเราจัดมาอุ้ยอุ้ยไอเฮียลิ้นจี ไม่เอาไม่เอาอุ้ยพายไม่เอาธรรมดาอุ้ยตัวอะไรอุ้ย โอ้ไม่มีทางเลือกอ่ะต้องเอาต้องเอาต่อให้ผมจะแบบอยากเอา buff ก็เถอะนะ นี่ครับฟัดแบบหล่อๆ ปูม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 ด่านสวนที่รักเปลี่ยนชีวิตฉันเถอะด่านสวนที่รักอุ้ย กองละเท่าไหร่เนี่ย แบบ ประมาณ 7-8 ล้านนะโหยแม่งด่านเปลี่ยนชีวิตจริงๆด่านนี้แบบ โอ้โหแล้วฟัดปูมปูมปูมโอ้โหทำลายทั้งแมปสวยๆขอช็อตสุดท้ายแบบหล่อๆพูดอะคี แล้วแบบทำลายด้านบนซะด้วย ป้าโอ้โห โอ้แล้วมันชุบเลือดให้เนาะทำให้เราไม่ตายเลย ประมาณนี้ครับสุดหล่อเราที่มาแล้วที่มาแล้ว อุ้ยพูดไหนนี่ อ๋อลุงนั่นแหละโอเคเอาอันแรกมานะครับ40อันผลิตอันหนึ่งนะครับปุ๊บ โอ้ยไม่เอาไม่เอาด่านยังไม่ถึงพอหมด ต้องเอาแล้วแหละนะ20,000ไม่ใช่น้อยๆต้องเอาต้องเอา นี่กูเล่นมะนาวจริงปะเนี่ย ผู้ใดอีกเนาะ รอบนี้อ๋ออาเจนางฟ้านะครับเราก็ มาสายหมีขนาดนี้ต้อง แป๊บนะทำลายหมี ทำลายหมีปะ ต้องทำลายหมีเนาะเราไม่มีแบบทำลายสิ่งกีดขวางแล้วได้หมีเลยแล้วเราก็ได้บัฟหมีด้วยเพราะฉะนั้น เพิ่มคะแนนหมีเราต้อง40,000ต้องจัด โอเคโอ้วิปปิ้งครีมไม่เข้ากับธีมเรานะครับไม่เอา ขอแบบทำลายโหดๆดิทำลายโหดๆทำลายโหดๆอะ ทำลายโหดๆโอ้ยโอ้ต้องพายแล้วแหละนะ เอ้ยแต่พายก็ทำโหดพายก็ทำลายโหดนะทำไปเล่นไป จัดไปให้โลกรู้ว่าแม่ครัวก็โหดเหมือนกันนี่โอ้โหโอ้โหดูเยลลี่ที่โผล่มาจากกองกลางนั่นดิ โอ้โห ไม่มีอะไรก็ตัดตามสไตล์คนหล่อแฮ่ๆโอ้ยหยอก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 โอเค หมีใหญ่หมีใหญ่ไม่ใช่แนวเราอ่ะคือเราไม่ได้ทำลายออกหมีใหญ่ไงเพราะฉะนั้นไม่ใช่แนวนะครับอุ้ยสตีเวียเอ้ยอยากลองอยากลองอยากลอง อันนี้อยากลองล้วนๆเลยนะครับอีกอย่างเลยก็คือมันทำลายทั้งแมปด้วยนะอยากลอง นี่ครับตามสไตล์คนเฮอ Legend ไม่มีตังเติมอย่างเรานะคนเฮียอะไรจะเติมตั้ง 2,000 ในสัตว์โอ้หลุดคำหยาบไปตั้ง2คำขอโทษครับขอโทษ โอ้ขึ้น bonus time อีกแล้ว ผมพูดตรงๆนะคือผมเบื่อ bonus time ไอเบรกนี้มากอะแบบเบื่อมากอะแบบคะแนนโคตรน้อยอะแบบ โอ้ถ้าทำได้ผมคงแบบข้ามลูกไฟตกไปแล้วอะ นี่โอ้โหเหอะจัดนะไม่มีตังเติม อนาคตนะโอ้โหอนาคตถ้าผมมีเงินขึ้นมานะผมเติมแน่ Legend อ่ะ ทำให้ผมเติมได้ด้วยละกันพวกคุณอ่ะ อุ้ยใครอีกใครมาใครมาใครมาอุ้ยเชียร์ลีดเดอร์ทำไรอ่ะ buff rare เอ้ยก็โอเคนะ มันละหา buff rare ดีกว่า ไป ตัวมันดีนะแต่ว่า ปลาไหลดีไหมปลาไหลดีกว่านะครับปลาไหลปลาไหลปลาไหล ทำลายโหดๆแล้วด่านเรามันก็โหดด้วยไง ไปปลาไหลให้โลกรู้โอ้โห โอ้ย โอ้โห โอ้โหคุ้ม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  ไปอีกช็อตเด็ดๆอีกช็อตเด็ดๆโอ้ขอโดนโดนอุ้ยโอ้โหโดนโดนโดน แบบเนี้ยครึ่งหลอด700ล้านแล้วนะครับมีพันล้านกว่าๆแน่นะครับมีไข่ชุบด้วย ไหนมาดูดิว่าปลาไหลจะช่วย bonus time ได้มากแค่ไหนเนี่ย น่าคุณดูดิแบบนี่ขนาดปลาไหลนะไอ้ bonus time คะแนนโคตรกากอะ คือทุกคนอาจจะเห็นว่ามันเยอะนะเพราะว่าผมแต่อย่าลืมนะว่าผมใส่เพิ่มคะแนนเยลลี่หมีไปตั้ง40,000อ่ะเพราะฉะนั้นมันจะโหดก็ไม่แปลกอ่ะแบบ เป็น bonus time ที่เสียเวลาชีวิตมาก กูจะตายแล้วขอโอ้ยลืมไปเรามีเกิดใหม่ใช่นี่ ขอแบบ ulti รอบใหญ่ทันอยู่แล้วแหละนะ ulti มันไม่ได้นานตัวนี้ อุ้ยอุ้ยนึกว่าจะชนนะครับ ขอแบบโดนๆได้ไหมรอบสุดท้ายโดนๆเข้า stage 3พอดีนะครับเอ้ยไม่ใช่ stage 3 stage สุดท้ายนะครับ โอ้ไม่ค่อยโดนเลย ไม่ค่อยมีสิ่งกีดขวางช่วงต้นๆด่าน โอ้วิ่งต่ออีก ขอโดนโดนขอโดนโดนอุ้ย อุ้ย Rockstar วิ่งเร็วเอาเอ้ยเอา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  มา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  มาดิอาจารย์แดงมา นี่ครับ สื่อคะแนนด้วยเสียงเพลง นี่ โอ้โหแล้วโอ้ย เอ้ยกูมีวงเวทด้วยเหรอวะ คือแบบอ่ะเอ้ยจริงๆ Rockstar มัน combo กับวงเวทได้นะ ถ้าเราเล่นเก่ง แต่ผมเล่นไม่เก่งไงไม่เอาแล้วกันนะ เดี๋ยวมันจะยากเกิน โอ้ยแล้วกูตกอีก ให้เสียงเพลงสื่อถึงใจคุณ Rockstar อาจารย์เด ไปนะครับ โอ้โห มือกีตาร์เจ้าเก่าจัดเลยตรงนี้ นี่นะโอ้โห Rockstar ก็โหดได้เหมือนกัน เออ Rockstar ก็โหดได้เหมือนกันนะ โดนโดนนะ คือตัวแม่งทำลายสิ่งกีดขวางโหดซะด้วย จุดนี้ขอโดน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  ไป มือกีตาร์เจ้าเก่าก็งี้ละโอ้โหวงเวทก็ช่วยชิบหาย โอ้ยขอโทษสำหรับคำหยาบครับ ตายแบบ Rockstar คะแนนอย่างภาคภูมิ โอ้โห ยังจะต้องคิดอีกเหรอเนี่ย โอ้ยจัดมาดิ ยังจะต้องคิดอีกเหรอวะ อุ้ยใครอะ ใครวะเนี่ย ผู้วันเกิด โอ้มาช้าไปนะน้อง เออเอาเยลลี่ดาวมานะครับ มาช้าไปลูกมาช้าไป ไปให้โลกรู้ดิว่าแฟนนางฟ้าทะเลเป็นไง โอ้ยไม่เสียชื่อนะครับ เพลินเพลินช็อตนี้ขอโดนโดน อร่อยจริงๆ นี่เล่น Breakout ทีไรอร่อยจริง โอ้โห แล้วไอ้เหี้ยที่หนึ่งแม่งห่างจากกู900 ล้าน ไหวแล้วแค่900 ล้านเอง เมื่อกี้ตอนนี้เหลือ700 ล้านแล้ว เดี๋ยวตามไปหา เดี๋ยวตามไปหา แล้วก็ฟินจริง ๆ เลย ขอโดนโดนขอโดนโดนจอดนี้ ขอโดนโดนพุ่งโอ้ย โอ้โห พุ่งซะด้วยนะครับ โอ้ย ตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไรทำลายเลย แก้วมังกรกูตามแล้วนะ รอระวังด้วย ระวังด้วย ไม่รอดแน่ไอ้แก้วที่หนึ่งเป็นของกูอ่ะ ขอโทษที โอ้ยคลิปนี้เลือนชิบหายเลย ไปสนอะไรคลิปเบรกสุ่มมันก็เลือนทุกคลิปอยู่แล้วแหละ ขออนุญาตแบบปลดปล่อยนะ แบบเขารู้นิสัยที่แท้จริงของเรากันหมดนะครับมาดูคลิปแบบนี้ จากหน้ามือเป็นหลังมือเออคอนเทนต์ปกติกับคลิปเบรกสุ่มเนี่ย ก็เดี๋ยวแบบตายแบบสวยๆ ตามสไตล์แฟนนางฟ้า เฮ้ย ไม่ใช่แสงจันทร์นะครับ โอเค จิ้นอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย9,000 ล้านนะครับ โอ้โหสวยๆ ตามเดิมครับทำดีก็ขอจบแบบหล่อๆ buff legend 2 buff เพิ่มคะแนนหมี40,000คะแนนหล่อๆเลยนะครับ ไม่นึกว่าจะได้นะเนี่ย นี่วิ่ง 12%นี่เพิ่มคะแนนหมี40,000โหดๆนะครับ แล้วผ่านหลังๆมีแต่ทำลายเว่อร์ๆทั้งนั้นนะครับ ไม่แปลกที่จะที่หนึ่งเนาะ ขออนุญาตแคปหน้าจอไปแอคนะครับ นี่สวยที่หนึ่งรัวๆเลยนะซีซั่นนี้ผมที่หนึ่งไปประมาณ 4-5 ครั้งแล้วซีซั่นนี้แค่ซีซั่นเดียว โอ้โห ไม่รู้น่าจะ4ครั้งแหละนะครับ ก็ คลิปคอนเทนต์แนวนี้จะมาก็ต่อเมื่อผมดวงดีครับ ดวงดีก็ทำดวงไม่ดีก็ไม่ทำนะครับ ตามสไตล์กู ก็ถ้าคลิปแนวนี้มันดูเรื้อนๆหน่อยก็ <laughs> ขอโทษนะครับ ถือเป็นคลิปที่ ปลดปล่อยตัวเองแล้วกันนะครับก็ขอบคุณมากครับที่ดูมาจนจบนะ ขอบคุณที่ทนกับคนอย่างผมได้นะ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับฟู